แอล สี่สิบ ดี ที นะครับ คันนี้เข้ามาใหม่นะครับ รถสวยเลยนะครับ รถไล่สีเดิมนะครับ รถแบบ ยังไม่เคยแกะเลยนะครับ เปลี่ยนแค่ซีลล้อหน้าอย่างเดียวนะครับ ที่ร้านเปลี่ยนนะครับ พอดีน้ำมันมันซึมๆนะครับ นอกนั้นเดิมๆหมด รถไม่เคยแกะนะครับ แป๊บเปิ๊บไฮดรอลิกสวย ยางสวยนะครับ ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่หนึ่งคู่นะครับ รถสภาพเดิมๆนะครับ คันนี้รถปี หกสิบ นะครับ ราคาไม่แพง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ มีใบดัน มีผานพลช้างนะครับ อ่า ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ สามารถโทรติดต่อได้เลยนะครับ อยากจะดูอะไรเพิ่มเติมนะครับ แอดไลน์ผมนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปนะครับ วิดีโอวิดีโอให้ดูชัดเจนเลยนะครับ เนี่ยดูด้านท้ายสวยๆเดิมๆนะครับ รถด้านท้ายยังไม่เคยแกะเลยสีเดิมๆนะครับ รถไม่ได้ลงนาน้ำนะครับ ลูกค้าสบายใจได้นะครับ พยายามดูให้เต็มที่นะครับ รถก็คัดเข้ามาอย่างดีนะครับ อ่า ถ้าสนใจก็โทรติดต่อมาได้เลยนะครับ ทางร้านมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกรองให้หมดนะครับ เช็คฟงเช็คไฟให้หมดนะครับ แล้วก็ขนส่งมีทั่วประเทศนะครับ ยังไงก็โทรมาได้เลยครับ